สวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับ มาทำนายดวงประจำสัปดาห์กันระหว่างเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งเป็นการเริ่ม งบประมาณใหม่นะครับ บางท่านก็มีเกณฑ์เกษียณอายุ บางท่านก็ได้รับตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาดูนะว่าแต่ละท่านเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับว่าท่านที่เกิดวันจันทร์ถึงวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 3 ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมนั้นแต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มวันแรกก่อนเลยเนาะมาดูที่ว่าท่านที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนตุลาคม ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 3 ตุลาถึงวันที่อาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ต้อง เขาเรียกว่าเหมือนจะมีโอกาสจะได้เงินเนาะบางท่านมีการปรับเงินขึ้นได้เงินเพิ่มขึ้น ได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะครับ แล้วก็มีโอกาสบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์จะต้องอะไรเขาเรียกเหมือนได้เซ็นหรือบางคนได้เงินเก่าเงินที่รอแล้วก็รวมไปถึง อาจจะได้บางคนได้เงินมรดกหลักทรัพย์ก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่ทำมาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็ตรวจดูเรื่องเอกสารดูอะไรให้ดีด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดบ้าง ไม่ได้ดังใจบ้างโดยเฉพาะระวังขัดกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะท่านใดที่มีแม่อยู่ก็ระวังเรื่องของอารมณ์จิตใจด้วยนะหรือจำเป็นผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้เช่นกันฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดเรื่องอะไรขึ้นมาได้ ดวงท่านก็มีเกณฑ์เขาบอกว่าถ้ามีคนชวนดึงไปทำงานหรือจะมีการทำงานที่ติดต่อประสานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างนี้ดูให้ดีด้วยนะท่านต้องระวังปัญหาเพื่อนร่วมงานหรือคนที่จะมาชวน ทำธุรกิจทำอะไรก็ช่างนะต้องดูให้ดีแต่ถ้าท่านเดินทางไกลไปต่างประเทศแถบเอเชียอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีนะครับ การเงินท่านดีถึงเรื่องของการงานบางท่านมีเกณฑ์จะได้ตำแหน่งได้งานอะไรใหม่ๆนะครับได้บังคับบัญชาใหม่เขาเรียกว่าได้เจ้านายใหม่ได้เริ่มงานอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกบ้างอะไรบ้างแต่ก็ถือว่าไปในทางที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก็ดีนะครับถือว่าบางท่านมีโอกาสที่จะได้ปรับปรุงทำเกี่ยวกับเรื่องบ้านเช่นห้องน้ำห้องท่าบางคนก็มีโอกาสที่จะได้ปรับปรุงสถานที่แต่บางท่านที่น้ำท่วมบ้านเนี่ย วันนั้นก็อย่ามีอุปสรรคมีปัญหาหน่อยส่วนเรื่องของความรักนั้นช่วงนี้ไม่ค่อยดีอาจจะมีเรื่องหงองแหงกันหรือมีเกณฑ์จะห่างจะไกลคนรักอาจจะมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินและก็เรื่องของ อสังหาริมทรัพย์นะครับนี่คือท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเพราะนั้น โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่ายังโอเคอยู่เพียงแต่ให้ระวังปัญหาคนรอบข้างหน่อยเนาะต่อไปท่านที่เกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันจันทร์ที่3ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ที่9ตุลาคมเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะครับท่านต้องระวังเรื่องอันนี้ก่อนเลยเนาะเรื่องสุขภาพของท่านและก็สุขภาพของผู้ใหญ่ นะบางท่านจะมีผู้ใหญ่เจ็บป่วยโดยเฉพาะที่เป็นเพศชายจะเป็นพ่อเป็นลุงเป็น อาเป็นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตัวท่านเองก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องงานอาจจะมีเกณฑ์จะ ได้ขยับขยายหรือเปลี่ยนนะตอนนี้ดวงท่านเองมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าอาจจะมีโชคหรือได้รับอะไรใหม่ๆแบบไม่คาดฝัน แต่เรื่องของการงานไม่ค่อยโอเคนะการงานบางท่านอาจจะเซ็งเป็ดเลยหรือไม่ค่อยได้ดังใจอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายหรือไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังนะเพราะนั้นเรื่องของการงานช่วงนี้คุณต้องใจเย็นแต่มีโอกาสขยับสถานที่นะขยับเรื่องที่ทำงานเรื่องที่อยู่นะเพราะฉะนั้นตรวจดูอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านด้วยนะท่านที่เกิดวันจันทร์นะเช่นพัดลมอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟอะไรกลางบ้านอะไรเงี้ยดูด้วยถ้าเป็นรถยนต์ก็ขับรถต้องระวังเนาะรถมันจะเกี่ยวมันจะชนเอามันอาจจะมีอุบัติเหตุรอยบุบรอยเป็นแล้วก็ตรวจดู ระบบน้ำกลั่นก็เรียกระบบไฟฟ้าดูน้ำกลั่นแบตเตอรี่ด้วยกันแล้วกัน ส่วนเรื่องของความรักยังถือว่าบางท่านอาจจะมีเรื่อง ไม่ค่อยสบายใจเนาะอาจจะมีเรื่องขุ่นๆอะไรเรื่องของความรักและบางคนคนรักที่อยู่ห่างไกลก็มีเกณฑ์จะได้กลับมา บางท่านก็อาจจะห่างๆไกลๆไปถ้ามีการทำงานหรืออะไรติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะเพราะนั้นท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ตอนนี้ไปสักการะไหว้หน่อยนะไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมไหว้พระแม่อุมาหรือจะไหว้แม่พระธรณีก็ได้นะครับก็อาจจะได้โชคหรือได้อะไรแบบไม่คาดฝันเนาะเพราะนั้นท่านที่เกิดวันจันทร์ก็ ควรจะทำบุญไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยและท่านก็ระวังสุขภาพท่านและก็ญาติผู้ใหญ่ของท่านด้วยต่อไปท่านที่เกิดวันอังคารนะครับวันอังคารตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์ที่3ถึงวันอาทิตย์ที่9ตุลาคม ท่านเกิดวันอังคารนะครับช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะเหมือนจะมีคนชวนดึงไปทำงานร่วมด้วยช่วยกันหรือท่านอาจจะได้ทำงานเพิ่มขึ้นบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์แบบช่วงนี้อาจจะเหนื่อยเหนื่อยมั่งเขาเรียกขยันเป็นพักๆแต่ถ้าทำงานที่ติดต่อส่งประสานงานที่ต้องแข่งขันงานที่ต้องประมูลอันนี้ดีนะครับแล้วก็ท่านก็เขาบอกให้ดูแลเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านด้วยเนาะดูแลให้น้ำให้อะไรด้วยเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่ถือว่ายังดีอยู่นะครับถ้าจะเสี่ยงโชคก็เบอร์บ้านเบอร์รถนั่นแหละไปเสี่ยงช่วงนี้ต้องระวังปัญหาญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอาจจะระวังสุขภาพไม่ค่อยดีตัวท่านเองก็อาจจะมีวิบากกรรมติดกับ เขาเรียกว่าติดกับแม่หรือผู้ใหญ่เนาะเพราะนั้น ท่านต้องใจเย็นๆหน่อยนะอย่าเป็นคนร้อน ส่วนของบุตรหลานบริวารนะบางท่านก็มีลูกน้องบริวารอาจจะมีเกณฑ์ออกย้ายเปลี่ยนนะบางคนก็มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศหรือคิดจะไปเรียนต่างประเทศอย่างเงี้ยถือว่าดีเรื่องลูกหลานบริวารการเงินของท่านช่วงนี้อาจจะติดติดขัดขัดมากแต่ก็ยังไปได้อยู่เนาะความรักก็แม้จะพออืดพออมแต่มันก็อยู่กันไปเขาเรียกว่าเหมือนยังมีวิบากกรรมต่อกันนะครับเพราะนั้นมีอะไรก็อดทนหน่อยเนาะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะจะไปเด่นเรื่องของการที่คิดจะทำงานทำอะไรไปนะแล้วก็ เรื่องของญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยต้องระวังด้วย ต่อไปท่านที่เกิดวันพุธนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่3ตุลาถึงวันอาทิตย์ที่9ตุลาคมท่านที่เกิดวันพุธท่านมีเกณฑ์คิดจะมีเกณฑ์ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์จะทำบ้านขายที่ปรับปรุงท่านอาจจะมีระวังป่าเขาเรียกเหมือนจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยอะท่านที่เกิดวันพุธนะบ้านอาจจะมีการรั่วซ่อมหรือถูกน้ำท่วมหรือมีอุปสรรคอะไรกันเนี่ยมันเหมือนที่บ้านคุณมันดูไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยจ้าบเท่าที่ควรเนาะเพราะนั้นถ้าจะซ่อมจะทำจะปรับก็ดูให้ดีด้วยนะแล้วก็ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อะไรนะห้องพระนะทำความสะอาดอะไรหน่อยก็ดีนะครับเรื่องของการเงินท่านถ้าท่านใดที่มีเกณฑ์จะติดต่อเรื่องเงินหรือจะประสานเรื่องเงินหรือรับเงินจากทางไกลก็โอเคมีโอกาสได้เงินแต่ถ้ามีพี่น้องเพื่อนฝูงมาหยิบยืมเงินไม่โอเคนะครับบางท่านมีเกณฑ์จะได้งานอะไรใหม่ๆเข้ามา งานใหม่ๆเริ่มงานใหม่อะไรขึ้นมาแต่ถ้าทำงานของเราเองโอเคถ้าทำงานร่วมกับคนรักคุณคู่ครองไม่ค่อยดีระวังจะขัดกันนะเกี่ยวกับเรื่องงาน ดวงของคนรักเองก็ระวังเรื่องสุขภาพสุขภาพไม่ดีรวมไปถึงสุขภาพของผู้ใหญ่ของคนรักด้วยนะท่านที่เกิดวันพุธเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนเกิดวันพุธเนาะควรจะไปไหว้พระปางนาคปกหน่อยพระปางนาคปกหรือพระปางสมาธิก็ได้นะที่เป็นวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณเนี่ยนะครับแล้วก็ ตรวจดูเรื่องเกี่ยวกับยวดยานพาหนะด้วยนะยวดยานพาหนะนี่ตรวจดูพวก แรงดันลมดูช่วงล่างนะตอนนี้ถ้าน้ำมันท่วมอะไรก็ดูอัจฉริบีดูพวกเบรกพวกอะไรด้วยนะแล้วก็ส่วนเรื่องบ้านนะให้ปรับดูแลให้มันโล่งหน่อยเพราะดูมันจะทึบมืดๆไปหน่อย ต่อไปท่านที่เกิดวันพฤหัส ท่านที่เกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันจันทร์ที่3ตุลาถึงวันอาทิตย์ที่9ตุลาคมเป็นยังไงท่านที่เกิดวันพฤหัสเนาะช่วงนี้ดวงท่านก็ยังถือว่ายังกังวลเรื่องเงินอยู่เนาะเหมือนเรื่องเงินเรื่องทองแต่ก็มีโอกาสได้เงินนะเขาเรียกว่าจะได้เงินหมุนเงินหรือได้โชคได้เงินจากเขาเรียกเป็นหลักทรัพย์หรือมรดกด้วย แล้วก็ ช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องจะมีพี่น้องก็เรียกพี่น้องรู้สึกไม่ค่อยดีตัวเขานะเพราะพี่น้องตกหินะหมายถึง เหมือนไม่ได้ดังใจเนาะแล้วก็ตกพยายะมันเหมือนกับว่า พี่น้องจะลักษณะเหมือน จะต่างคนต่างอยู่หรือกังวลอะไรของเขาก็ไม่รู้เนาะก็บอกว่าให้ระวังปัญหาเรื่องพี่น้องหรือคน รอบข้างนะแต่ตัวท่านเองบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเรื่องงานนะบางท่านที่คิดจะลงทุนจะทำงานบางคนก็ได้ตำแหน่งเนาะแต่ดวงท่านก็ยังเหนื่อยอยู่แต่ไปได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็ช่วงนี้ระวังปัญหาอุปสรรคการขัดแย้งกับ ผู้หญิงบางท่านที่มีแม่อยู่ระวังขัดกับแม่และแม่ก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วตัวท่านเองก็ช่วงนี้ ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกปวดเข่าปวดกระดูกปวดข้ออะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องบริวารบางท่านก็มีเกณฑ์โอกาสเขาเรียกได้ข่าวดีเรื่องบริวาร บางคนอาจจะได้ลูกน้องได้บริวารเข้ามาบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ เขาเรียกได้ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนขึ้นมาส่วนเรื่องของความรักเรื่องคู่ก็ไม่มีอะไรคู่ก็กังวล เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องที่ดินเรื่องหลักทรัพย์อะไรประมาณนี้นะก็ถือโดยภาพรวมแล้วท่านที่เกิดวันพฤหัสก็ถือว่า ยังไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยนะบ้านเนี่ยเนาะเพราะนั้นบ้านใครที่หน้าบ้านเนี่ยวางของอะไรรกมีรองเท้ามีอะไรเยอะหรือมันดูไม่เรียบร้อยก็จัดใหม่ให้ดีแล้วก็ตรวจดูน้ำกันแบตเตอรี่รถด้วยเหมือนกันนะครับรถมันอาจจะซ่อมมันจะปรับจะเปลี่ยนอะไรของมันแล้วก็ระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับตรวจดูด้วยหลอดไฟอะไรไปนี่คือท่านที่เกิดวันพฤหัสต่อไปท่านที่เกิดวันศุกร์ ตั้งแต่วันจันทร์ที่3ตุลาถึงวันอาทิตย์ที่9ตุลาคมท่านเกิดวันศุกร์ช่วงนี้เนาะชีวิตเหมือนจะมีเรื่องหงุดหงิดเหมือนไม่ค่อยได้ดังใจปัญหามันเกี่ยวกับเรื่องกังวลวิตกเรื่องเงินเงินทองทองเนาะท่านที่เกิดวันศุกร์ตอนนี้เขาบอกให้คุณไหว้พระสวดมนต์ไปนะเพราะนั้นเขาบอกไหว้พระไปจิตอย่าไปกังวลวิตกเหมือนแต่ห่วงกังวลนู่นกังวลนี่นะแต่จริงๆตัวท่านเองนะครับก็ยังสามารถที่ยังหมุนนะเขาเรียกหมุนเรื่องการเงินไปได้แต่ว่า บางท่านที่มีพ่ออยู่นะพ่ออยู่ก็ระวังสุขภาพพ่อเนาะท่านใดที่พ่อเสียไปแล้วก็ทำบุญทำอะไรให้กับพ่อด้วยก็ดี ท่านที่ทำงานอยู่นะครับตอนนี้งานท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นนี่ก็มาถูกนะอาจจะมีการเปลี่ยนย้ายขยับใหม่บางคนได้งานเพิ่มขึ้นบางคนได้ย้ายขยับสถานที่งานนะแต่งานท่านเหมือนยังต้องเหนื่อยยังต้องอดทนต่อนะครับ ส่วนท่านที่มีเรื่องลูกน้องบริวารก็อาจจะมีปัญหาวุ่นวายเรื่องบริวารหน่อยบริวารดื้อมั่งไม่ได้ทางใจบ้างบริวารออกมั่งย้ายมั่งอะไรของเขาประมาณนี้แล้วก็ดวงท่านเนาะมีเกณฑ์ที่จะ ได้อะไรเขาเรียกมีเรื่องอาจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องหลักทรัพย์เรื่องมรดกอะไรประมาณนี้นะท่านใดที่มีเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องหลักทรัพย์ก็ไปดูไปตรวจอะไรก็ถือว่าดีนะส่วนเรื่องของ เพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดก็ระวังจะมีเรื่องหงุดหงิดขัดกันเหมือนไม่ได้ดังใจโดยเฉพาะพี่น้องเนี่ยอาจจะ มีอุปสรรคอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ เกี่ยวกับแม่เนาะ เกี่ยวกับแม่ก็เช่น เขาเรียกว่าคุยไม่เข้าใจกันหงุดหงิดเข้ามันใจอะไรกันประมาณนี้ เพราะนั้น ท่านที่เกิดวันศุกร์เนาะก็ระวังปัญหาเรื่องของการเงินการทองและปัญหาเรื่องพี่น้องแต่ดีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บางท่านมีบริวารก็วุ่นเรื่องของบริวารนะครับเพราะนั้นตัวท่านเองควรจะดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระศิวลีเนาะพระศิวลีหนึ่งแล้วก็ทำบุญให้กับพ่อด้วยนะใครที่พ่อไม่อยู่นะทำบุญให้ดีต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์ ตั้งแต่วันจันทร์ที่3ตุลาถึงวันอาทิตย์ที่9ตุลาคมเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับท่านก็มีโอกาสที่จะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี คนมาติดต่อประสานเนาะมีคนมาติดต่อประสานเกี่ยวกับเรื่องอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เพราะนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์ใครที่มีเรื่องที่ดินเรื่องหลักทรัพย์มรดกที่เก่าที่แก่ที่อะไรจะทำจะเป็นนายหน้าเป็นอะไรอันนี้ถือว่าโอเคนะแสดงว่าเดี๋ยวจะมีคนมาติดต่อหรือมาประสานให้ไปแล้วก็ การงานของท่านเนาะบางท่านเนี่ยการงานท่านอาจจะมีโอกาสที่จะ ได้ก็เรียกได้งานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่ได้อะไรใหม่เนาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หลักทรัพย์ก็อาจจะมีข่าวดีโชคดีขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ บ้านจะมันรั่วมัน อะไรว่ามันพังมันชำรุดโดยเฉพาะประตูเขาว่าอย่างเงี้ยไปดูประตูหน้าบ้านที่เป็นเหล็กเนาะมันผุมันก่อนมันอะไรก็ตรวจดูด้วยเกี่ยวกับรถนะครับก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องใครที่ขับรถขับอะไรไปไหนก็ระวังด้วยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ รถมันจะซ่อมมันจะเสียระวังอุบัติเหตุเพศภัยระวังโดนเกี่ยวโดนชน นะแล้วก็ตรวจดูเกี่ยวกับพวกระบบแอร์มั่งแล้วก็ระบบพวกน้ำมันหล่อลื่นอะไรเนี่ยนะถึงเวลาถ่ายก็ถ่ายได้แล้วเนาะ ส่วนบริวารลูกน้องนะถือว่ามีโอกาสดีบางท่านจะได้ลูกน้องบริวารที่ดีบางท่านมีเกณฑ์จะมีโชคเนาะมีเกณฑ์จะเรียกว่าได้โชคได้ลาภได้การเงินได้แบบไม่คาดฝัน ส่วนเรื่องของความรักนะครับบางท่านก็อาจจะมีเรื่องกังวลเรื่องของอะไร เขาเรียกว่าพี่น้องของคนรักหรือคู่อะไรประมาณนี้นะแต่ก็ถือว่ายังผ่านไม่ได้ดีเพราะนั้นถ้าเกิดวันเสาร์เนี่ยเนาะเขาบอกให้ไปไหว้พระปางนาคปกหน่อยดีพระปางนาคปกหรือเป็นพระ ที่เหมือน หรือจะเป็นพญานาคก็ได้นะพญานาคก็ได้แล้วก็ เป็นพระที่เป็น เหมือนเป็นพระพุทธรูปที่เป็นโบราณอ่ะดูเก่าๆหน่อยนะเช่นเหมือนกับพระไหว้พระล่วงหลังลังปืน พระมเหสวน ที่เป็นแบบเนื้อตะกั่วเนื้อชินน่ะประมาณอย่างนั้นนะแล้วท่านก็จะดีเพราะฉะนั้น ท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับแล้วก็เขาเรียกเหมือนจะดีในเรื่อง ของอสังหาริมทรัพย์แต่คุณต้องระวังคือเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็ยวดยานพาหนะแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ อีกหนึ่งสัปดาห์ของท่านที่เกิดแต่ละวันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ ฟังไว้นะครับอะไรที่เราระวังได้เราก็ระวังอะไรที่เรารู้สึกว่ามันดีก็มันดีต่อไปหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญกันนะก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ผมอาจารย์ยักษ์สะพานเดินเรือก็กราบลาไปก่อนเนาะแล้วก็ติดต่อได้ทั้งทาง YouTube ก็มีทางเพจก็มีทาง Facebook ก็มีถาม Google ว่าอาจารย์ยักษ์สะพานเดินเรือทุกอย่าง หาได้ครับโชคดีครับเจอกันใหม่